สลัดเป็ดทุกคนเลยทานได้สักสลัดก็เสิเอาเมื่อบ่มโบเมนพักสลัดเดลยทุกคนโบเมนพุ่นพักสลัดนะปักกาศเอกกาวขายชิ่อนางไม่ได้ชื่อนางคือมุกการลงการมากตัวอ่านใช่ตัวไ่ได้อีกตักลาน้อยนี่ก็เป็นแง่น้ำละตื่นลุกมากกันแง่ปั๊บลด สองวัสบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้าสาวนะตอนเชา้ามันนี่กะสาวเพชรจะดี๋ยวจะพาไปหดสูตรก่อนนะทุกคนหดพักหดพักอันนี้ต้นกลวยเคยกระตุนตั้งแต่เช้าสาวต้นกลยนะทุกคนไวนะ้น้นพักบลุลาาทุกคนนะโหสิไข่ เด้สวนพักก็นอยนู่ในนี้ทุกคนเด้สวนพักก็ฟ้าตักห้อมปีพักห้อมป้อมพักกาศเลยทุกคนเลยบดิบ่งเลยนะการพัก่ง ปากน้ำโหดตนอ้ทุกคนยังพอท่านได้บุงพ่อบุงแล้วได้ฟังเป็นสาวเต้นสาวได้เวียกลายเป็นสวยได้เยกน้อยอืม งานเต่บ,บุกคนละมันขึ้นน้ำก็ได้มาใส่อ่างเลยน้ำบ้านกับปลูกอยู่บ้านพักกัเมื่อฝนปลูกอยู่ฝน บรรยากาศอยู่บ้านทุกคนตอนเช้าสดวนโกยสดวนออยแต่แต่สดวนโกยนี่คอยชิญยังไปเบิง่งเข้าจต่างศาสตร์เพราะผือเขาหลายอลิลโลจะแม่นได้ผือหลาย ปะ,น,ะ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 ,น,ะน,นันัสิบได้ฮอซปลายผืนสอนแต่ผืนนี่ข้าจะตาาดเลทุกคนนี่กำงาม อดได้บ้าเลยบ้าเลยบ้าเลยน้องป้อมป่ายอะบอได้ได้จากพื้นละว่องพืนวะก็หย่าวิริหละนะกจาเห็ดเวียงเนี้ยเนาะสามพื้นนี่ไหวเลย บ่มยาวอีหลีหลอนี่นะที่คอยตัดเด้สั่นๆมันเป็นเท่าตี้เลยนะอืมกี่ยาวบ่ได้งามเด้อเฮ้ยอันอันถ้าเจ้าใส่สีแงแตงามแ้แน่ละยาแบบอ้ยอะนาคจานพี่น้องดงเห็นเนาะยายนักยานเอ่ยังอยู่ตลาดดงเห็นพนีก็อดใจเจ้าอื โบซาคอมเมนไวมันชิมหหอดเนี่ยีเนนะแต่ว่าเฮินค่ในกระบายกันเลยบัญหาแตว่ยยว่าบ,บันหาแต่ว่าสิบผนมัได้กือนี่มันชิม,มดก่อนเลยสีสบสี้าหอมนีตอนนั้น,นบอกอย่างนีละมันถอะไราติเชใช,ช่ญาติโอุ้ณนผนูตาประกัศต่ำ บ่ได้ปัああ๊ดนี้ได้ป่ะโอ้ยยังมาถ่ายได้เฉยผมก่ได้ตื่นกันศาดตได้ทุกคนคือคอยต่ำตอนนั้นล่ะตื่นคนอีลาน้อยก็ตื่นแต่เช้าเวลาตื่นแต่เช้าเนาะลาวก็ลุกมาต่ำศาสตรนะเบิ่งเนาะคอยตื่นแต่เช้าแต่สี่โมงหุ้นน้องเอ้ยก้อนนั่นเองก้อนนั่นลูกแค่นี้บุรินทร์บุรีกินเสียงให้เนาะ ตอนนี้พอแม่อยู่บึกน้ำพากันนาบ่ายพานแล้วคันชุ์ชูนี่ก็ได้ีด้ิ่งเล็มเข็มโซงไปนีจะช่องสามเข็มพล้วอกอกมาอกอกอยู่ได้ก็ว่ายุได้สามผืนแล้วเนาะกับผ่นคนเราด้นย่งมือซนนะว่าเนี่ไปเห็นว่าจะเจ้าตั้มไปใ่ซะมีสายตั้มระวานนี่นะตั้มระว่านเนี่ย แสดงว่าพนน,นาอพ่ไดูอะไรกันเขา้นไม่ได้คือนี่กะลงมาจนหงายตงนี้จักม่วงเลยอ่าก้าวมงยังลงมาตั้มนะอืจักโมงขึ้นไปนอนบ่านี่จะเป็นมงเออขนะแต่เจ้าหาก,กะกางไหเนาะกะกาง มันน <oung> ี้กลางบ้านเนี่ยตัวนี้นะกลางแล่ยว่านแรกมือ่ชื้นหูว่านนี้ก็ตั้มือมือตัวนี้นะตัวนี้กลางตัวแร่ยว่านนี้ตัวเล่ยก็เล่ยนะเล่ยตั้งแต่หูนะคนนั้นกับผายคนนั้นกับลูกสาวพอคนนั้นผายก็ทำศาสตร์ได้นู้นั้นกับลูกสาวศาสได้คือเรื่องนั้นก็ได้อื อย่างเงี้ยกผือเาเนาะลายแค่ลายบางอไดืนก็ลายอะ่เลยเรามันป่าว้าน้อยคอยบอกลาเห็ดเวียกหลังกุ้งองจองเลยเยด้ลย่ออะลดมาเอาขึ้นหืนต๊ลงมาหลังกุ้งเลย

ได so ้เมื่อสองผืนสามผืนเด้อพี่น้องเด้อเด้อมันตัดนี่เด้อสามผืนมันยาวพุูนตั้งแต่พุูนยาวแท้ยาววะพี่ยังประธานในตัดเลยนะประทานในตัดทำได้นี่ได้อันนั้นกระเบะเจ้าล่ะตั้งศาสตร์เลยค่ะเรื่องแรงนี้กับ ตัสมซาดอีเนาะเฮ้รหลังนี้กันน้ออ่าต่อส่อนตะผืนนะมูต่ำแล้วล่ะเพื่อต่ำแล้วเว้ยอ่าต่อเนาะหักกะกางเด้อเฮ้รหลังนี้เด้อทุกคนเด้อเห็นหักกะกางมูต่ำแล้วเราจมบอบบแล้วมูต่ำแล้วล่ะโอ้ยมูผู้ต่ำแล้วก็ได้ซี่ห้าผืนนึง จะผื้นเจ้าตันมะฮาผืนเอ้ผื้นทผืนทบผืนบ้านเรื่องเจ๊ผืนเอาดีละหน่อยเดียวนึ่งนะอันนี้กี่ตามศาสตร์ตะกอนบ้างสากี่ตามศาสตร์ตะกอนอันนโถ่เวลาดีนะโถ่โถ่โู่ อืเอาไม้นั่น่ซนใส่ีกแล้วก็ต้อง่อนใส่นี่แล้วก็เชน nhỏ ขึ้นให้เด็กเดี๋ยวเนาะมาถ่ายกี่ิงละเาะไรเงากระไรเบิงเดี๋ยวเด้นต้องใช้สซเบอรงเด้ตัวนี้ยลนักเนาะงัดมันงัดกันเออยังมาทันลงมือเนาะกําลังกลาง ออย่างคือผู้อีแทะตอปอนี่ซื้อไหมบ่หรรอปอไปแล้วเนี่ยปอปนะเออปอแต่ไปแล้วปียไก่เปยนไก่เออไป้อปูซาดใช่แบบนีือต่มซาดทุกคนนะอ๋อคือไี่ต้มบริย้อมสีบ่ะเจ้าค่ะต่มธรรมดาเอาต้มแถวตลาดขงตลา อนี่ก็โซนพักเราเลยทุกคนป้าได้พักสลัดพอเป็ดทุกคนเลยันได้พักสลัดก็เสิเมื่อบุ๋มบุ๋มแมนพักสลัดเลยทุกคนบุ๋มแมนพุ่นพักสลัดนาะพักกาดอีกคือเกาโซนพักขเจ้าตัวนี้โซนพักค่อยหกักการ์ดพ้แล้วในเป็ดแม่เท่า เป็นในเท้าอยอดปาต้องสตุ้มพระเจ้าสารไปทุกคนหนึ่งตุง้มสองตุง้มสามตุ้มเล่าสามเองได้ผู้หญิงได้สามตุ้มได้ทุกคนได้เล่าสามเองเป็ดพอได้กบเป็ดกบไก่ทุกคนได้ครับขายชีนังอไม่ได้ีนังคือมีกาลงกรมาวย ไม่สวยบลาร์เอกบลาน้อยนี awesome. ่ก็เป็นแง่น้ำมาตื่นลุกมากันแง่ปั๊บรถสองไอ้น้องแง่แม่เป็นคนต่ำแล้วละบ่อ่าต่อไหวหรือเราแล้วเราได้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อแล้วะขึ้นอ้าวพี่ยังพุ่นนะลงไหมลงไหม แล้วว่าอย่างนี ores, ้เหรอมันคนเก่งได้ผืนหนึ่งแต่สาวมานี่ทุกคนเวยตื่นแต่เช้าตื่นเช้าได้เวกหลายตื่นสวยได้เวกน้อยตื่นแต่เช้าตามซาดได้ผืนหนึ่งคอยพัดตื่นแต่เช้าพัดเลาะกลางบานเด็กน้อยเข่าก็ลิ้นได้พอแม่ตั้มซาดเด็กน้อยก็ลิ้น เล็กน้อยเฮิอมนี้กระตื่นแล้วมันเอ,อ่อมันต้นต่างแห้งเนี่ยนนเด้อทุกคนมันต้นน่ะเด้เอ,อต่างแห้งแบบนีน้ต้องได้ต่างแห้งเออ,เอ,อ